สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมพี่พึ่งวันนี้เราจะมาปั้นตัวเลยครับ
ะ
วันนี้นะคะเราจะมาปั้นหญิงสาวที่อยู่ในเกม Squid Game กันค่ะ
อ๋อไอตัวที่อยู่ในเกม Roblox ที่เขาฮิตๆกันนี่เหรอ
ใช่ตัว นี้ที่น้องๆเล่นใน Roblox นะก็มีนะตัวเนี้ย
ตัวนี้มันเป็นหุ่นยนต์นี่
เป็นหญิงสาวมัดผมแกะน่ารัก
ใช่ เป็นหุ่นยนต์
ใช่เป็นหุ่นยนต์
โอ้โหพี่เคยเห็นอยู่มาเราจะมาปั้นกันนะครับ
เห็นที่ไหนพี่เคยเห็นเนาะ
เคยเห็นในเกม Roblox ก็มี
อ๋อหนูว่า
ใช่ใน Roblox
ตัวเนี้ย
เคยเห็นตัวจริง
ก็มี
เขาฮิตมากในเกม Roblox มี AEIOU
ใช่
เขาจะเป็นตัวจับในเกมนะครับมาแล้วเราจะมาปั้นกันนะครับดูว่าจะเหมือนไหม
AEIOU
โอเค
นี่
ปั้นยากนะ
ปึ๊บนี่นะครับ พี่ดีมเริ่มจากทำอะไรก่อนเนี่ย
ปั้นสีเนื้อค่ะ ผสมสีค่ะ
ผสมสีเหรอ
ผสมเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที
อ๋อของพี่พึ่งนะครับนี่นะครับตัวเขาจะออกผิวสีนี้เฮ้ยปึ๊บ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
ไม่สีไข่
สีไข่มันผสมยากจังอ่ะ
นี่ โอเคตอนนี้ให้ผสมให้ได้สีเนื้อก่อน
มันยากมากอะพี่
มันยากเหรอมีแค่ชุดเองเนี่ยเขามีชุดแล้วก็มีข้อต่อว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ผมเขาต้องหน้าม้าด้วยนะ
ใช่ นี่ไงหน้ามันจะทำหน้ามา
หน้าม้าแบบไม่แตกด้วย
เขาเรียกว่าหน้าม้า
เหรอ
ตรง
หน้าม้าตรงเหรอพี่ไม่รู้นี่
นี่หน้ามาเป็นไง
เอ้ยได้แล้วได้หน้าม้าอ๋อลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
แสดงว่า
ตาจะอยู่ตรงนี้
เขาเป็นคนหน้ากลมเหรอ
ใช่ หน้ากลม
ใช่หน้ากลมมากแก้มตุ๋ยมาก
หน้าเหมือนหนูเลยเนาะ
เขาไม่ใช่คนเขาเป็นหุ่นยนต์
หนูหน้าเหมือนหุ่นยนต์
หน้า
เดี๋ยวหนูไปตัดหน้าม้าแบบนี้ดีกว่า
ใช่
อยากรู้ว่าเด็กจะชอบไหม
พึ่งน่าจะทำได้นะเดี๋ยวให้ลองให้พี่พึ่งทำ cover เป็นตัวนี้มั่งดีกว่า
เออเพิ่งน่าจะได้อยู่
งั้นหนูจะทำแบบฉบับของหนูไม่ต้องลอกไข่แหละ
ไม่ต้องลอกใครตัดสินใจว่าทำเอง
โอเค
ใช่
มาพี่ดีม ฝั่งนู้นเขาไม่ลอกแล้วไม่ต้องแอบทำแล้ว
โอเค ได้ ได้
อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะแดงๆเนี่ย
จะผสมให้เป็นหนังตาหน่อย
อ๋อ ตาเขาดูไม่มีมิติเหรอ
ใช่ ดูจืดๆนะคะ
อ๋อ
เหมือนลูกไก่ปะ
ไหน เฮ้ย ทำไมปากกับจมูกเขาเข้าไปอยู่กันแคบๆตรงนั้นน่ะ
ไม่ก็หน้าสั้นไง หน้ากลม
มันยังไม่มีผมข้างหลังไง
ๆก็ยังไง
จริงๆมันอาจจะได้ก็ได้ตอนนี้ใส่ปากเรียบร้อย
เออ พี่ดีพี่ดี
โอ้ยดีมเขากำลังใช้สมาธิอยู่เขาทำปากอยู่เนี่ย ไม่มีใครขำของพึ่งนะมีแต่พึ่งนั่นแหละขำของตัวเอง
ใช่
ต่อไปทำอะไร
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
รออะไรอ่ะ
ขอคิดก่อน
คิดหรือดู
พี่ถ้าทำผมข้างหลังทำยังไงอ่ะ
ทำผมข้างหลัง ก็
ไหนลองน้องซิลดิ
มันมัดแกะมันมัดแกะ
ไม่ใช่ละ
มันมัดแกะไง มันมีแกะข้างหลังปากแบบอาจุม่ามากเลย
ก็เขาเป็นคนที่ปากเล็กจมูกหน่อยปากนี้จมูกหน่อยหุ่นยนต์เนี่ย
โอเค
นี่
นี่ดูของพี่ดีม
ได้แล้วนะ
โอ้โห
ไหน
ผมสีดำ
ขอดูหน่อย
ก็มีหูด้วยต้องมีหู
ไม่เหมือนเลยของพี่ดีไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยเหรอโอ้โหฟันธงเลยเหรอ
ไม่เหมือนเลย
เดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จดีกว่าว่าใครจะเหมือนไม่เหมือน
ได้รอดูนะคะ
มันนอน
นี่ของดีมนะครับอ๋อที่ถามมีหูเพราะเห็นพี่ดีมใส่หูไหนบอกจะไม่มองเขาแล้วไง
เมื่อกี้มันเผลอนิดนึง หูพี่ดีมใหญ่มาก
ต้องมีข้อต่อตรงนี้ด้วยนะข้อต่อเนี้ยที่พี่บอกเนี่ย
หูพี่เอาไว้ฟัง
น่ารักอ่ะ
แป๊บนึงแสงเวอร์มาก
เมื่อกี้ไปทำผมใช่ปะ แล้วตาหน้าแบนเลยอะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ไปทำผมมาหน้าแบนเลย
ไหน <laughs> อ๋อไปทำผมข้างหลังแล้วหน้ามันทิ่มมา
อืม ใช่
ต้องไปแก้หน้าก่อนมา แล้วก็มาดูของพี่ดีมมั่ง ถึงไหนแล้ว
ทำผมจะเสร็จแล้ว
ดีมเขาก็มีความคล้ายอาม่าจริงๆนะ
ใช่เขาเป็นเด็กใครอาม่า
เด็กคล้ายอาม่า เฮ้ยเขาผมเขาเป็นผูกแกะสองข้างนะ
ใช่แต่ว่าหนูยังไม่ทำงานหนูทำครึ่งหัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำแกะลงมา
หุย โหงานละเอียดดู
เห็นไหมก็เดี๋ยวจะทำแกะ
นี่ดูผมข้างหนูก็มี
แล้วได้แกะข้างหลังยัง
ยังเดี๋ยวก่อนสิ
แก้หน้าอยู่
เมื่อกี้ปากแบนไปหน่อย
หน้าบูเลย
พี่บูลลี่เหรอ
ไม่ได้บูลลี่หน้ามันพังไงก็ซ่อมไงซ่อมได้ เฮ้ยดีมทุบอะไรเนี่ย
ทุบชุดไงให้บาง
เฮ้ย ขอจับหน่อย นี่ แกะเขาเสร็จแล้ว
ๆใช่
นี่เขาจะผูกผมสองข้างนะครับ แล้วของพี่พึ่งอะ อะไรเนี่ย ถูอะไร
นี่ไง
อ๋ออันนี้มันทำแบบเป็นเส้นผมเหรอ
อืม
มา ของพี่ดีมเริ่มทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เสื้อค่ะ
มีเสื้อแล้ว
เราต้องทำกระโปรงมันบาง
เสื้อเขาเหมือนใส่เสื้อทับสองชั้นอะ
ใช่
ดูก่อนพี่พึ่งนะครับตอนนี้ยับอีกแล้ววะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวรีดกำลังจะรีด
<laughs> ตอนนี้มาเสื้อยับไม่ได้นะ เขาปั้นไซเรนขอบตำรวจหัวไซเรนก็เสื้อยับ โอ้ หุยของพี่ดีมนี่
พี่ดรีมรีบมากบอกเลยรอก่อน
ชุดข้างในมันเสร็จแล้ว
นี่ ใช่
ดีมเขาบอกว่าตัวนี้ปั้นง่ายอยู่นะ
ชิงใช่
ตอนนี้โอ้โหพี่ดีมอันนี้อะไรอ่ะ
ขา
ขาเฮ้ย
ใช่
เขาต้องใส่ถุงเท้าแบบนี้ด้วยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าขาทำไม่เท่ากันดูดิ
อ้าว จบเลย
จบเลย
ขาสวยแต่ไม่เท่ากัน
ใช่ต้องตัดขาก่อน
พี่พึ่งก็ขาเหมือนกันเหรอ
ใช่
ตอนนี้ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะทั้งสองคนเหลือแค่ขาเรายังไม่เห็นตัวหรอก นี่ให้เห็นแค่มือ อันนี้ของดีมเหรอ
ใช่ของดีม
โอ้โห เราจะประกอบแล้วจะรวมร่างแล้วเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยนะ
ได้
ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยกันแล้วทั้งสองคนนะครับ
ใช่เสร็จแล้ว
มาดูที่ตัวของพี่ดีมก่อนเลยดีกว่า
นี
มา
่
ดูหน้าครับดูหน้า
หน้าแบ๊ว
ตาที่ตั้งใจทำมา
มีหลายสี
ฟิงฟิง
ตอนแรกอะสวยกว่านี้อีกนะแต่ว่าอนัทอะทำตกแล้วก็หน้ามันแหมบ
ไปเข้าห้องน้ำมาไงแล้วพี่แนทก็ทำ
ใช่ตอนที่ดีมไม่อยู่มันได้หน้าคว่ำลงมา
ใช่
หมดเลยนะ
นี่นะครับแต่ก็ยกจมูกขึ้นมาใหม่แล้วเฮ้ยได้อยู่นะ
ใช่ ปั้นจมูกใหม่
ของดีมสวยตรงผม แล้วก็ชุดแล้วก็กระโปรงนะครับแล้วทำไมขาเป็นเงี้ย
ก็อยากให้เขายืนไม่เท่ากันไงไปโพสท่าใช่โพสท่า
อ๋อเป็นสไตล์เหรอ มาแล้วมาดูตัวของพี่พึ่งบ้าง
นี่ของหนูเป็นแบบนี้
อุ้ย ตัวใหญ่กว่าเนี่ย
ใช่
ตัว
ของ
เออ
ใหญ่กว่าของ
หนูตัวใหญ่
ตัวสูงกว่า
ดีม
กว่า
วะตัวสูงกว่า
หน้าเชิดมากแต่ว่า หน้าแบนมาก
ไม่ใช่ก็มันตกบ่อยไงมันเลยแบบแบนลงไป
เออตัวจริงๆมันต้องแบบหน้าอุ้มๆแบบนี้ด้วยนะนี่
อืม นี่มีแกะมีหน้าม้าด้วยนะ
มีหน้าม้าด้วย
ใช่
ต้องมีดิไม่มีจะเหมือนได้ไง
อืม
และขานี่อะไรเนี่ย
ยืนแอน
ทำไมมันแอนไปแอบไปข้างนึงอ่ะ
พอยขาด้วย
อ๋อได้แค่นี้เหรอ
ใช่ อืม
อันนี้มือนี้คือมือที่แบบจับต้นไม้ใช่ป่ะตอนที่เขาเล่น
ใช่ก็อยู่อย่างเงี้ย
ไหนมันแบบไหนมันหันหลังได้ไหมดีม
หันหลังเหรอ
หันหลังได้ไหมแบบในเกมอ่ะที่เขาเล่น
ได้
AEIOU อ่ะ
AEIOU ชึบ
แบบนี้ก็หันได้ดิ
ใครขยับ
ไม่มีพี่ไม่ได้ขยับ
พี่ขยับหนูเห็น
พี่ไม่ได้ขยับ
โดนแน่
ขยับแค่ปาก
ฟิว
<laughs> โอ้
ฟิว
เฮ้ย แล้วไป
อะไรหลุด
อะไรหลุด
อะไรหลุดรอบสองนี่แหละบอกเลยไม่ใส่กระดูกไง
โอ้โห
นี่
ว้าว
ยินแอนมากไอ้หนู
แอนอก เชียร์ลีดเดอร์
น่าเชิดมากแต่เอาจริงๆตัวเนี้ยเหมือนพึ่งนะ
พร้อม
ใช่
เหมือนไงอะ
เฮ้ยหมุนได้อย่างนี้เลยเหรอไหนเว
ใช
เออโห่ดอะ
ลาเล่นเขาทำไงนะ
หมุน 45 องศา
จืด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 
AEIOU โอ้โหห มุนได้ทั้งตัวเอา
จืด จืดจืด
เฮ้ยเดี๋ยวเอามือออกดิ
เลย ไปหน่อย
ไม่เท่ากันแล้ว
ขอหมุนกลับก่อนนะ
ขาไม่เท่า
จืดจืด
โอ้
จืดจืดจืด
เดี๋ยวมันอยู่ล็อกไหนเนี่ย
นี่ไงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
โอเค
อืม
ก็เรียบร้อย
สวยงาม คลิปนี้นะคะ พวกเราก็มาปั้นตุ๊กตาในหนังเรื่อง Squid Game นะคะ ก็บอกกันเลยนะว่าปั้นไม่ยากเท่าไหร่เนาะแล้วก็อยากจริงๆอ่ะของพี่ดีมอ่ะพี่ดีมใส่ตาวิงให้มันน่ารักด้วย
ก็แล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะ
ใช่
ปั้นจนมีพึ่งหาวะเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็น
เออใช่ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่พี่เดียมกับพี่พึ่งนะคะ มาปั้นดินน้ำมันอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบ๊าย
บ๊ายบาย